วันนี้นะทุกคนเราอยู่กับสี่สาวแสนซนนะคะ ซึ่งมินจะทำการแต่งตัวนาง เราจะอิงจากสีเจ้าหญิงดิสนีย์นะคะ นี่เลยคนแรกทุกคนซินเดอเรลล่าค่ะ คนต่อมาก็แน่นอนทุกคนผมแดงมีอยู่ท่านเดียวในจักรวาลดิสนีย์นั่นก็คือแอเรียลค่ะ ผมดำสั้นขับผิวขาวขนาดนี้ก็ต้องเป็นสโนไวท์ค่ะ ต่อมาคนสุดท้ายก็คือออโรราค่ะจะแต่งตัวให้น้องคนนี้เขาเป็นแบบสีฟ้าซินเดอเรลล่าเนาะอาจจะต้องหวานหวานหน่อยปะ แต่ซินเดอเรลล่ามันต้องฟ้าประมาณนี้ไหมอ่ะอุ้ยอันนี้มีความเอลซ่าปะมีความเอลซ่าสุดๆเลยมินใส่เป็นเสื้อตัวนี้ดีกว่านะคะ เดี๋ยวเราไปหากระโปรงหรือว่ากางเกงกันต่อ มันจะต้องเป็น feel แบบเจ้าหญิงยุคนี้ไงใช้แบบเสื้อผ้าที่เรามีซึ่งเราก็ฟรีสไตล์ได้เลยค่ะทุกคน แบบนี้ก็น่ารักนะทุกคน แต่ว่าถ้าจะใส่กระโปรงตัวนี้ก็คือต้องเปลี่ยนเสื้อนะคะอุ้ยนี่ไงมีเสื้อตัวนี้ทุกคนอ๋อทีนี้พอมีเสื้อตัวนี้มินว่าเสื้อได้แต่กระโปรงไม่ได้ปะหรือว่าเราใส่เป็นแบบนี้ดีทุกคนน่ารักดีอ่ะกระโปรงแบบนี้นะคะ แล้วก็ใส่กับเสื้อแบบนี้เสื้อเกาะอกเนาะอุ้ยคู่นี้น่ารักอะ feel รองเท้าแก้วเลยทุกคนน่ารักมากทาเล็บหน่อยนะคะเอาฟ้าฟ้าอย่างนี้ดีกว่านะคะ ซึ่งหน้าตาของนางมินก็ได้แต่งให้แล้วเรียบร้อยนะคะไหนเดี๋ยวเรามาดูต่างหูกันอีกสักหน่อยดีกว่า อืมต่างหูแบบนี้ก็ได้อยู่นะเนี่ยทุกคน เรียบหรูดูดีนะคะอุ้ยสร้อยนี้ก็ดี เข้ากับต่างหูเลย ประมาณนี้นะคะซินเดอเรลล่าของเรา ต่อไปก็แอเรียลจริงๆแล้วอะทุกคนมิ้นมีผมแอเรียลอยู่นะคะ มีหนึ่ง สองแล้วก็อันนี้นะคะ แต่ว่าไม่อยากใช้ไง อยากใช้เป็นแบบ feel นี้ จริงๆชุดแอเรียลก็คือถ้าตอนที่เป็นเงือกข้างบนหนังจะเป็นสีม่วงใช่ไหมคะ แบบนี้ไหมทุกคนมินว่าเสื้อตัวนี้ก็น่ารักดีนะ อุ๊ยนี่ไงทุกคนเจอกระโปรงนะคะ มินว่ามันก็ พอสีมันเป็นพาสเทลมันก็ไปด้วยกันได้อยู่ ซึ่งมันหาแบบเขียวกับม่วงที่ match กันยากมาก รองเท้าจริงๆแอเรียลไม่ใส่เพราะว่าแอเรียลเป็นเงือก นี่ไงก็รองเท้าม่วงเขียวไปเลยปะล่ะ มีถุงเท้าให้แอเรียลสักหน่อยมะเอาเป็นถุงเท้าขาวและแอเรียลเล็บมือเอาเป็นสีม่วงละกัน ซึ่งหน้าตาอะไรอย่างงี้มินก็ได้แต่งให้แอเรียลเรียบร้อยแล้วนะคะ ขอเปลี่ยนอายแชโดว์นิดนึงได้ปะอายแชโดว์เปลี่ยนเป็นประมาณนี้นะคะ เปลี่ยนสีตานิดนึงด้วยแอเรียลไอฟ้านี้ละกันนะคะ ฟ้าเขียวๆ เออ สวยไหมล่ะชี เอาเป็นต่างหูหัวใจเล็กๆแบบนี้แล้วกันนะคะสร้อยก็เป็นเส้นนี้เลยค่ะ เข้าเซตกับต่างหู เสร็จเรียบร้อยแล้วทุกคนแอเรียลของเรา ซึ่งคนต่อมานะคะก็คือสโนไวท์แน่นอนเรามีเสื้อแบบสโนไวท์นิดหน่อย ซึ่งเรามีเสื้อตัวนี้ค่ะทุกคน แต่ว่าข้างล่างก็คือต้องเป็นสีเหลืองเนี่ย เออสโนไวท์ขาวจังอะนี่ไงกางเกงสีเหลือง เปลี่ยนเสื้อเหอะไหว้ล่ะ อุ้ยเสื้อตัวนี้สวยเนาะ เพราะเป็นสีกรมอะเราก็ไม่ค่อยจะได้หยิบสีกรมด้วยสิ เป็น feel งี้ดีไหมสโนไวท์อะน่ารักเนาะอุ้ยน่ารักจังเลยอะเอาชุดนี้เลยค่ะ รองเท้าก็ อืมให้สโนไวท์ใส่คู่นี้ได้ไหมล่ะ น่าจะพอได้อยู่แหละทุกคน ให้สโนไวท์ถือโค้ชละกันทุกคน ใบนี้แหละ เท่ว่ะเฮ้ยเอาจริงหน้าก็แต่งเรียบร้อยนะคะสโนไวท์ของเราจะมีความแบบตาสีน้ำตาลเนาะแล้วก็ผมดำคิ้วดำแล้วก็ปากมันจะเป็นแบบแดงก่ำๆนะคะ ก็แต่งให้แล้วเรียบร้อยนะคะต่างหู โอ้ my god แต่เป็นอันนี้แม้ต่างหูอะได้อยู่นะห่วงหมารอดอะเฮ้ยมันเท่ว่ะสโนไวท์มันเท่กรุบเลยอะทุกคนต่อมานะคะ คนสุดท้ายก็คือออโรราของเรา ซึ่งออโรราเราจะเอาชุดสีไหนของเขาดีอะเอาเป็นชมพูลายดอกแบบนี้ไหมออโรราคนสุดท้ายปิดด้วยความหวานเจี๊ยบอีกแล้วเหรอเนี่ยวิแล้วก็มีกระโปรงอันนี้มินว่ากระโปรงอันนี้ก็ได้อยู่นะออโรราน่าจะต้องเป็นสียีนนะทุกคนเพราะว่ามันจะหวานหวานหน่อยนะคะจะมาขโมยเสื้อของสโนไวท์ใส่ดีนะทุกคนดูดิใส่ตัวนี้ดีกว่า รองเท้ารองใจนะคะแต่คู่เดียวกับแอเรียลไหมชมพูแดงให้มันมีความแบบซาบซ่านเข้ามาที่โบรองเท้าหน่อยเอออุ้ยทาเล็บไม่ได้อะทาเล็บแล้วมันไปตีกับขนตา แล้วถ้าทาอันนี้ได้ไหมเอาเป็นวิงวิง เออไหนดูสิ ทาอันนี้ก็ตีกับขนตาอยู่ดีอะ ออโรราจะไม่มีการทาเล็บนะคะหรือเราเปลี่ยนทรงผมให้ออโรราดีทุกคน เนี่ยอันเนี้ยก็น่ารักนะ มีความแบบเปียหน้าก็แต่งให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวมีให้ดูทั้งสี่ท่านเลยนะคะคนแรกก็คือซินเดอเรลล่านะคะ เสร็จเรียบร้อยหวานฉ่ำหน้าคือหวานมากซินเดอเรลล่าต่อมาแอเรียลนะคะก็คือมีความม่วงเขียวเลยจ้ะม่วงเขียวผมแดง ตามสูตรหน้าก็มีความแบบหยิ่งๆนิดนึงนะคะ ต่อมาก็คือสโนไวท์ขาวจั๊วขาวแบบขาวลืมมาทุกคนขาวจั๊วจะขาวเท่าสีผนังข้างหลังแล้วดูสิมินว่ามินชอบสโนไวท์ที่สุดนะคะคนสุดท้ายก็คือออโรรานะคะหวานกรุบหวานเจี๊ยบหวานแบบไม่แบ่งใครเลยและที่ทุกคนเห็นอยู่นี่ก็คือสามสาวซินเดอเรลล่าออโรราแล้วก็สโนไวท์นะคะทุกคนชอบคนไหนในสามคนนี้บ้างไหมซึ่งแม่นางแอเรียลหายไปไหนแล้วก็ไม่รู้นะคะซินเดอเรลล่าก็คือมีความปวดหลังจ้านางซินแอเรียลนางก็คือปีกวิเวกขึ้นมานั่งเล่นคอมข้างบนค่ะทุกคนในสี่คนนี้มินว่าเอเรียลดูโตสุดนะคะดูสิทุกคนก็คือสามสาวนางจะมาอยู่ห้องเดียวกันตลอดนะคะแต่ว่าเอเรียลก็คือนางจะแยกตัวไปอยู่ห้องอื่นซึ่งคนที่มินคิดว่าดูเด็กที่สุดเลยน่าจะเป็นออโรรา
Amphloy. Wixona Zarspa. Hemvik. Bebete Pelka. Libonkusha. Nicala Lusa Zarspa. Bonnie. Risala Kinvar. Pardu Flipsa Arpasa Kampo.
นางดูแบบแจ่มใสอะดูดิแต่ว่าหน้าก็คือไม่ค่อยสบอารมณ์เท่าไหร่ปะ โนไวก็คือรักกระเป๋ามากนะคะก็คือไม่ไม่จะไม่วางแหละวันเนี้ยอ่าไหนๆก็ไหนๆแล้วบ้านหลังนี้นะคะเป็นบ้านของสมชายนะทุกคนซึ่งมินสร้างไว้ตั้งแต่ไลฟ์เมื่อน่าจะสองเดือนก่อนนะคะ
Uh, Baron.
บ้านก็จะมีความ modern แบบขั้นสูงสุดนะคะห้องนั่งเล่นก็เป็นโทนแบบเทาดำแบบนี้เลยค่ะทุกคนเรียบหรูดูแพงมากใต้บันไดก็คือมีการตกแต่งด้วยต้นไม้ใดๆนะคะซึ่งห้องครัวก็จะเป็นครัวกระจกแบบนี้แล้วก็มีประตูบานเปิดค่ะนี่ครัวก็จะเป็นประมาณนี้เลยค่ะ ห้องนอนจะมีทั้งหมดสามห้องนะคะ ห้องนี้จะเป็นแบบห้องนอนใหญ่เลย มีโซนบาร์ มีโซนนั่งเล่นแล้วก็คอมนะคะ ด้านบนก็จะเป็นที่สำหรับนอนนะคะ ซึ่งในห้องก็จะมีห้องน้ำด้วยนะคะ อีกฝั่งหนึ่งของบ้านก็จะมีห้องนอนนะคะ แล้วก็จะเป็นห้องเด็ก ห้องนอนอันนี้ก็จะเป็น feel ไม้ๆนะคะ เป็นห้องที่เอเรียลนอนเมื่อตะกี้ ตรงข้ามกันก็จะเป็นห้องของเด็กน้อยค่ะ แล้วก็ห้องน้ำนะคะ ก็จะมีบันไดขึ้นไปชั้นสามอีกจ้ะ ชั้นสามก็จะมีเป็นห้องน้ำนะคะ แล้วก็จะเป็นแบบที่ออกกำลังกาย โซนศิลปะหรือว่าห้องทำงานค่ะ ซึ่งก็จะมีระเบียงอยู่ข้างนอกด้วยนะคะ จากที่ทุกคนดูมาทุกคนชอบน้องคนไหนบ้างคะ ซึ่งส่วนตัวแล้วแน่นอนทุกคนสโนไวท์คือที่หนึ่งในใจนะคะ ชอบคนไหนลองคอมเมนต์มาบอกมิ้นหน่อยนะคะ สำหรับวันนี้มิ้นต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ